สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัลนะครับจำนวน 200 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Shopee Pay นะครับทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นั่นเองนะใครที่กำลังมองหาช่องทางการทำเงินออนไลน์ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนในช่วงปิดเทอมเนี่ยอยากมีรายได้เสริมทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ใช้แค่มือถือในการทำก็สามารถทำได้นะครับไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุในการทำนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี Shopee Pay นะครับสำหรับตัว Shopee Pay เนี่ยก็จะใช้งานเหมือนกับบัญชี True Money Wallet เลยซึ่งเราสามารถนำเงินใน Shopee Pay เนี่ยไปซื้อของในแอป Shopee ก็ได้หรือใช้จ่ายอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันหรือถ้าใครต้องการรับเป็นเงินสดเราก็ทำการโอนเงินจาก Shopee Pay เนี่ยเข้าไปในส่วนของบัญชีธนาคารก็ทำได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรนะครับไม่มีการลงทุนไม่จำกัดอายุในการทำเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เนาะก่อนอื่นใครที่ยังไม่มีแอป Shopee Pay ในการรับเงินเนี่ยก็มาดาวน์โหลดแล้วก็สมัครกันก่อนนะครับให้เราเข้ามาที่ Google Play Store หรือว่า App Store ก็ได้จากนั้นกดค้นหานะครับแล้วเราก็พิมพ์ไปเลย Shopee Pay นะแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการสมัครได้เลยนะครับจะเป็นอันไหนก็ได้เนาะอันนี้ก็ได้นะครับกดสมัครให้เรียบร้อยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ลองกดดูก่อนได้เนาะถ้าไม่มีก็ค้นหาตามชื่อนี้ได้เลยวิธีการสมัครใน YouTube มีคลิปสอนค่อนข้างเยอะสมัครไม่ยากลองไปค้นหาดูนะครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของแอปที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์นะก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับเราสามารถดูตามวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าใจในการใช้งานเบื้องต้นนะครับจากคลิปที่เราสมัครไปนะเราก็มาดูเพิ่มเติมในคลิปนี้ได้ซึ่งผมจะสอนในส่วนของวิธีการถอนเงินให้ด้วยว่าเมื่อเราทำยอดครบแล้วเนี่ยเราจะทำการถอนเงินอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยใช้งานไม่ยากนะครับเริ่มจากเมนูที่1บ้านนะครับแอปนี้เนี่ยจะเป็นการทำเงินโดยการเก็บในส่วนของคะแนนสะสมเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกรางวัลนั่นเองสำหรับตัวคะแนนสะสมเนี่ยเราหาได้2รูปแบบนะครับ1คือการหาจากการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆทำภารกิจในการรับคะแนน2คือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์ในการรับคะแนนใครที่ชอบในเรื่องของการเล่นเกมมากกว่าเนี่ยก็เข้าไปทำการดาวน์โหลดเกมต่างๆเข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนหรือถ้าใครเป็นสายแบบสอบถามอยู่แล้วเราก็สามารถเข้าไปตอบแบบสอบถามในการรับคะแนนเพิ่มได้นะสำหรับในหน้านี้เนี่ยก็จะมี คะแนนให้เราดูด้านบนนะครับว่าเรามีกี่คะแนนนะครับรางวัลระดับถัดไปเนี่ยอยู่ที่กี่คะแนนเนาะแล้วก็มีเลเวลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของยอดเงินคงเหลือของเราที่เป็นรูปดอลลาร์นะครับแล้วก็จะมีการแลกรางวัลตรงหน้านี้เลยนะครับการแลกรางวัลนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะสำหรับในส่วนของคะแนนคงเหลือปัจจุบันนะครับมันก็จะแจ้งเราเลยว่าเรามีเท่าไหร่แล้วก็จะมีของรางวัลให้เราแลกเรียกดูตรงนี้อีก20รายการนะของรางวัลนะครับก็แนะนำให้เราเลือกเป็นตัว Shopee Pay นะครับเพราะว่าตัว Shopee Pay เนี่ยเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้โดยการโอนไปที่ธนาคารขั้นต่ำในการแลกเนี่ยจะอยู่ที่ 200 ถึง 1,000 บาทถ้าเราทำคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนหรือไปทำภารกิจใดๆนะครับก็แลกได้เลยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแลกนะว่าต้องแลกอย่างไรนะครับต่อมาข้อเสนอพิเศษนะครับมันก็จะมีแอปเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจได้อย่างเช่นเกมนี้เนี่ยอยู่ที่ 124,000 คะแนนกดเข้าไปดูก่อนว่าตัวภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้างสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนเพื่อที่จะติดตั้งตัวเกมเนาะแล้วก็ทำการสมัครถ้ามีการสมัครของเกมนะเราก็สมัครจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำภารกิจตามที่เขากำหนดเลยภารกิจตรงนี้มีอะไรบ้างถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกใช้ Google ในการแปลภาษาได้นะก็ทำตามภารกิจหัวข้อให้ครบถ้าเราทำครบแล้วเราจะได้รับคะแนนนั่นเองนะภารกิจนะครับก็จะมีเวลาให้เราทำเนี่ยอยู่เพียงแค่30วันนะครับเราก็ดูตัวภารกิจก่อนว่ามันคืออะไรบ้างแต่ถ้าภารกิจไหนมันเล่นไม่ยากนะครับมันก็จะเสร็จเร็วเนาะอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องดาวน์โหลดก่อนเลยนะครับจากนั้นก็มาดูข้อภารกิจนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรแล้วก็มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาษาไทยอยู่นะเราก็ทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะสำหรับสายเล่นเกมส่วนการทำแบบสอบถามอีกหนึ่งช่องทางเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับก็ให้เราเข้ามาดูตรงนี้แบบสำรวจเด่นเลยนะครับก็จะมีคะแนนให้เราดูเลยว่าได้รับกี่คะแนนต่องานนะครับแล้วก็ใช้เวลาทำเท่าไหร่ซึ่งแบบสอบถามเนี่ยอันนี้ผมไม่สามารถเป็นไกด์ในการทำได้เนาะก็ให้เรากดเข้าไปทำได้เลยสำหรับแบบสำรวจนะเมนูที่2นะครับก็จะเป็นหัวข้อหลักเลยก็คือแบบสำรวจนะสามารถกดเข้ามาดูได้ข้อเสนอนะครับก็จะมีให้เราดาวน์โหลดเกมนะครับประมาณนี้แล้วก็เข้ามาดูเพิ่มเติมได้เลยซึ่งมีหลากหลายรูปแบบเนาะในการเล่นเกมแล้วก็มาเลือกได้ว่าเราถนัดแนวเกมประมาณไหนนะครับเราชอบคะแนนเยอะหรือว่าคะแนนน้อยในการทำเนาะแล้วก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับมันก็จะมีเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดนะประมาณนี้ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูสุดท้ายนะครับก็คือมากกว่านะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีเกมให้เราดูนะครับว่ามีเกมอะไรบ้างนะเราก็กดเข้ามาดูตรงนี้เลยก็จะมีเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีกระดานผู้นำนะครับซึ่งตัวกระดานผู้นำเนี่ยมันก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับถ้าเราติดอันดับในส่วนของคะแนนรางวัลนะครับเราก็จะได้รับเงินรางวัลเพิ่มเติมรางวัลรวมทั้งหมดตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,453 บาท แล้วก็กดสร้างรายได้ต่อเนื่องได้โดยการทำข้อเสนอหรือว่าการเล่นในส่วนของแบบสอบถามเนาะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบัญชีนะครับสำหรับบัญชีเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปเลยนะครับมีประมาณนี้นะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับซึ่งการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยต่อเพื่อน1คนอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนเท่านั้นเนาะวิธีการแนะนำก็กดคัดลอกรหัสนี้หรือว่าแชร์ลิงก์ก็ได้นำไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ก็สามารถทำการโปรโมทแนะนำเพื่อนได้นะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการถอนเนาะให้เรามากดที่เมนูรางวัลนะครับกดเข้าไปตรงคำว่ารางวัลนะในส่วนของเมนูที่1เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามากดเรียกดูนะครับในส่วนของรางวัลเพิ่มเติมนะครับแล้วเราก็มาเลือกที่รายการของ Shopee Pay นะคือตัวนี้เลือกยอดเงินที่เราต้องการถอนนะผมมี200ผมก็จะเลือกไปที่200เลยนะครับพอเรากดเลือกแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเลือกด้านล่างนะครับที่เป็นกรอบสีเขียวนะจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นนะครับยินดีด้วยนะครับคุณสามารถรับรางวัลของคุณได้จำนวน200กดรับรางวัลด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นนะครับรางวัลของคุณกำลังมานะครับกดก็อตซ่านะครับตรงด้านล่างตรงนี้เนาะกดเข้าไปตรงนี้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับเพื่อที่จะทำการตรวจเช็คของรางวัลที่เขาส่งผ่านมาในส่วนของอีเมลเนาะมันจะเขียนข้อความประมาณนี้ให้เรากดเข้าไปที่อีเมลนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาในส่วนของตัวอีเมลนะครับมันก็จะขึ้นของรางวัลนะครับที่เราแลกไปนะครับ200 บาทของ Shopee Pay ให้เรามากดที่รางวัลการเข้าถึงตรงนี้นะครับหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกดมาที่ รางวัลนะครับแลกรางวัลนะครับจำนวน200นะกดแลกรับตรงนี้ได้เลยจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของการดูโค้ดในการเติมเงินเข้า Shopee เนาะก็ให้เรากดดูโค้ดได้เลยพอเรากดดูโค้ดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะแจ้งเรานะครับให้เรารอสักครู่นะด้านล่างเนี่ยมันจะมีการแจ้งอยู่นะครับกำลังโหลดอาจจะใช้เวลา 2-3 นาทีนะประมาณนี้จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็นบัตรของขวัญนะครับรางวัลเนี่ยอยู่ที่200 บาทตามที่เราแลกไปเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีให้เรากดเติมเงินด้านล่างนะครับแล้วก็กดเติมเงินได้เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับทำการใส่เบอร์ของ Shopee Pay เหมือนกับใส่เบอร์ของ True Money Wallet นะครับพิมพ์เบอร์ลงไปทั้ง2ช่องใส่ศูนย์นำหน้าด้วยนะเบอร์เราเป็นเบอร์อะไรแล้วก็ใส่ไปเลย080609นะครับใส่ลงไปเนาะให้ครบ10ตัวนะครับจากนั้นเนี่ยก็กดเติมเงินได้เลยพอเรากดเติมเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับตรงคำว่าเติมเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปอันนี้คือการเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเข้าไปตรวจเช็คในส่วนของแอป Shopee Pay นะครับหรือว่าบัญชี Shopee Pay กระเป๋าเงินของเรานะครับว่าเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังแค่นี้เลยในส่วนของขั้นตอนการใช้งานการถอนเงินนะครับใครที่อยากมีรายได้ก็ไปลองทำตามคลิปนี้ดูได้เนาะทำเงินฟรีแน่นอน 100% นะครับไม่ต้องเสียเงินนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ